นี่ฮาวไฮไฮ Hinabe Hongfeiมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะเฟยมีนิทานจะมาเล่าให้ทุกคนฟังด้วยแหละ แต่ว่าถ้าเฟยเล่าคนเดียวอ่ะมันก็อาจจะขาดอะไรบางอย่างไปใช่ไหมแบบมันก็จะมีรสชาติเดียวอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเฟยเรียกสาวๆอีก2คนมาด้วยค่ะ ซึ่งหลากหลายความคิด หลากหลายคนหลากหลายไอเดียเนาะก็มาดูกันนะคะว่าพวกเราจะสามารถสรรสร้างออกมา เป็นผลงานชิ้นเลิศติดโบแดงกี่โบกันนะคะ มาให้สาวๆแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าเนาะเริ่มเลยจ้ะ
เย้สวัสดีค่ะทุกคน LagunaJuJu คนดีคนเดิมของทุกคนมาแล้วนะคะ <laughs> เย้
เย้
เย้ว้าว เย้เย้
คนต่อไป สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มารุกรานดาวโลกอีกแล้วนะคะ เจ้าหญิงอันดับหนึ่งของอาณาจักรพิกโทเปีย เจ้าหญิงที่เดินไม่เคยจะตรง เพราะว่าเซไปทางซ้าย เซไปทางขวา เซไปด้านหน้า เซไปด้านหลัง เซรีน่าเองค่ะ เย้
เย้ เย้
ต้องพูดอย่างนี้นะคะทุกคนคือเราจะผัดกันเล่าเนาะเริ่มจากจุ๊จุ๊ก่อนแล้วก็มาเฟยแล้วก็ไปเซรีน่า แบบนี้นะคะก็จะวนไป
โอเคงั้นก็เริ่มจากจูจูเลยนะ <laughs> ก็ทุกคนคะกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณภูเขาแห่งหนึ่งได้มีหมู่บ้านเกิดขึ้นที่นั่นด้วยล่ะซึ่งในหมู่บ้านนั้นก็
มีผู้หญิงกับผู้ชายคู่หนึ่งอาศัยอยู่นะคะเขาเป็นคู่รักที่รักกันแน่นแฟ้นมากๆแล้วคู่รักคู่นี้เขามีความฝันค่ะเขาฝันว่าอยากจะเป็นหมอฟัน
โอ้ฉันมีความฝัน <laughs> ต้องทำให้ได้
สองคนนี้เขามีความฝันร่วมกันก็คือการไปสอบเกะนินเพื่อรับยศจะได้เป็นนินจาที่ดีในอนาคต
จริงๆแล้วอ่ะผู้ชายอยากจะเป็นพ่อมดเหมือนแฮร์รี่ ใช่ผู้ชายมีความฝันที่อยากจะไปที่ฮอกวอตส์มากกว่าเลยปลุกความมืดในจิตใจของตัวเองขึ้นมานั่นก็คือการดูสโนไวท์บอกว่าการวางยาพิษในแอปเปิลนี่แหละ basic ที่สุด
โอ้
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ทำไมอ่ะ
ได้ซีน
When you try your best but you don't succeed.
แต่จูจู
ครับผม <laughs> จูจูแล้วล่ะ ได้ ก็จริงๆแล้วนะคะรู้ไหมนะคะผู้ชายคนนั้นนะคะ
ผู้หญิง
ไม่จะบอกว่าผู้ชายคนนั้นนะทั้งที่เป็นสามีแต่ไม่รู้ว่าผู้หญิงน่ะนะภรรยาตัวเองอ่ะไม่ชอบกินแอปเปิลค่ะทุกคน ผู้หญิงเขาก็เลยเอาแอปเปิลนะที่สามีเนี่ยปอกมาให้นะคะเอาไปเททิ้งหมดเลยล่ะแต่ผู้หญิงก็ไม่ได้รู้อะไรนะคะเขาก็เลย ยังคงฝึกปรือจักระของตัวเองต่อไป
ใช่
เขาต้องมีวิชาเนตรเหมือนจุจุแน่เลย
ใช่ดูตาจูจูสิวึงวึงวึงทุกคนเขาจ้องตาจูจูอับมองมองมอง แล้วเกิดอะไรขึ้นคะหลังจากนั้น
หลังจากนั้นนะคะพอผู้ชายอ่ะเห็นว่าวางยาพิษไม่เป็นผลใช่ไหมอ่ะเขาก็เลยเลือกที่จะละทิ้งแผนการนะคะใช้กำลัง อัดแม่งเลย
โหดร้ายโหดร้ายจริงๆเลยฉันจะแจ้งตำรวจ
ก็คือผู้ชายเขามีความเป็นอาร์ซาดิสอยู่ในตัวนะคะเขาก็เลย
ซาดิส
หยิบ เขาก็เลยไปหยิบไม้กวาดมาค่ะทุกคนซึ่งไม้กวาดอันนั้นน่ะเขาฝึกขี่หลังบ้านทุกวันเลยไม่ให้ภรรยารู้ เป็นไม้กวาดที่อัดแน่นไปด้วยความทรงจำที่แบบว่า ไปหยิบไม้กวาดอันนั้น้มาแล้วก็ย่องเข้าบ้านตอนดึกค่ะ
โอ
แบบเปิดประตูแอดย่องตึกตึกตึกไปที่เตียงที่คุณภรรยากำลังนอนอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็เงื้อไม้กวาดขึ้นสุดมือเฮ้ย
โอ้
แล้วจากนั้นก็
แล้วจากนั้น ผู้หญิงก็ได้สลึมสลือตื่นขึ้นมาเพราะเงาที่พาดผ่านสายตาทำให้เกิดอุบิเหตุ
ก็
ผู้หญิงก็เลยตื่นขึ้นมาและพบว่าทั้งหมดน่ะเป็นแค่ความฝันในวัยเยาว์
โอ
ความฝันที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วแท้จริงแล้ว
้ อ้าว
ผู้ชายของเขาน่ะได้ตายจากโลกนี้ไปเป็นแสนล้านปีแล้ว
โอ้โห แสนล้านปีเลยเหรอ ผู้หญิงอายุเท่าไหร่เนี่ย
จริงๆแล้วเพิ่งจากไปได้ไม่กี่วันแต่ว่าเล่าให้ดราม่ายิ่งขึ้นเลยต้องใส่นาน
โอ้
อ๋อใส่ไข่ใส่ไข่
ๆใช่ใส่ไข่เข้าไป
น่าสงสารจังเลย
โอเค
แต่ว่า จู่ๆ
ฮะ แต่ว่าผู้ชายคนนั้นน่ะเขายังไม่ตายสนิทเว้ย แต่ว่าเขากลายเป็นยมทูตละ
โอ้
ทำไมถึงมาเป็นยมทูตได้กันนะ
ใช่ นั่นสินะทำไมกันนะ เขากลายเป็นยมทูตแล้วตอนนี้เขาก็กำลังสู้กับฮอลโลอยู่ที่หน้าบ้านละ
โหดุเดือด
แบบว่า ปกป้องเต็มที่เลย
ค่ะก็ <laughs> เฟยกำลังฟังเรื่องอะไรอยู่ก็ไม่รู้ ก็คือยมทูตสู้กับฮอลโลใช่ไหมแล้วทีเนี้ยผู้หญิงก็มองไม่เห็นใช่ไหมคะเขาก็เลยไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้นที่หน้าบ้านตัวเองบ้างอะเนาะทีเนี้ยคุณยมทูตก็สู้กับฮอลโลสุดใจด้วยความหวังที่ว่าฉันจะต้องปกป้องผู้หญิงที่ฉันรักเอาไว้ให้ได้นะคะทีเนี้ยสู้กันไปสู้กันมาก็ไม่รู้แพ้รู้ชนะสักทีนะคะจนฮอลโลเนี่ยเขาก็ได้ยื่นข้อเสนอมาให้กับยมทูตนะคะว่า มาเป็นฮอลโลด้วยกันไหม
โอ้さよならありがとう声の限り
จากนั้นก็
แต่ด้วยความรักที่มีมากมายมหาศาลไม่ว่าจะเป็น ความรักที่ยาวกว่าทางช้างเผือกหรือว่าอวกาศหรือว่าดาวยูรัสยูเรนัสดาวพลูโตทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาความรักที่มีนั้นทำให้ตอบปฏิเสธไป ฉัน ไม่รับข้อเสนอของนายหรอก
โอ้เท่มาก
แต่ว่า
อืม
ผู้ชายคนนั้นได้พยายามชักชวนฮอลโลว่า
นายน่ะ ไปเกิดใหม่ด้วยกันกับฉันสิ
Hey, that's pretty gay.
เดี๋ยวทำไมไหนบอกว่ารักผู้หญิงไม่ใช่เหรอทำไมจะไปกับฮอนโลทำไมจะไปเกิดใหม่ด้วยกัน
คือว่าเพื่อเธอแล้วฉันน่ะยอมได้ทุกอย่างเลย ยกเว้นเรื่องเดียว ใช่แล้ว
เรื่องอะไรคะ
แล้วชาติหน้านะ เราสองคนมาเจอกันใหม่นะ
二人の間通り過ぎた風は
ต่อจากนั้นก็
หลังจากที่สองคนนั้นไปเกิดใหม่ด้วยกันแล้วน่ะผู้หญิงที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยเขาก็ตื่นขึ้นมาและใช้ชีวิตอย่างปกติของเขาต่อเว้ยแล้วเขาก็ฝึกปรือวิชาของเขาจนเขาได้เป็นโฮคาเงะรุ่นต่อไปค่ะเย้
โอเมเดโต
สุดยอดありがとうございますแล้วหลังจากนั้นก็
ใช่ค่ะทุกคนเหมือนว่าจะดีแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าเรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้น
โอ้อะไรต่อ
ใช่เฟยไม่ยอมให้จบง่ายๆหรอกก็คือว่าผู้หญิงอะหลังจากที่เขาได้บรรลุความฝันใช่ไหมคะเป็นโฮคาเงะเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามันว่างเปล่ามากเลยค่ะทุกคนเพราะว่าจุดประสงค์อันยิ่งใหญ่เป้าหมายอันยิ่งใหญ่ก็เคลียร์สำเร็จไปแล้วไม่รู้จะทำอะไรต่อดีนะคะด้วยความว่างเปล่าที่ก่อตัวขึ้นในจิตใจของเขามันก็ทำให้เขาน่ะ กลายเป็นฮอลโล่ไปนะคะทุกคน
จริงๆแล้วนะทั้งหมดน่ะเป็นแค่ความฝัน ของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังนอนรออยู่ที่โรงพยาบาลเพราะจริงๆแล้วน่ะเขามีปัญหาที่นอนไม่หลับมานานนั่นก็คือ
ก็คือว่าเขาน่ะ เขา
อะไรอะ เป็นอะไรหรอ
เขาเป็น โรคต่อมลูกหมาก เขากำลังนอนรอการผ่าตัดอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะทุกคน
ฉันฟังอะไรอยู่เนี่ย
เป็นฝันที่จีเนียสสุดปังจริงๆเลยค่ะโอเคหมอเรียกพวกเราไปรับยาแล้วใครชอบนิทานเรื่องนี้หรือว่าชอบพวกเรานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่ฟังจนจบ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เย้
ค่ะเย
ไป้รับยา
ไปบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย